สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะครับวันนี้มา เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับรุ่นนี้นะครับ มาภูมิใจนำเสนอนะครับ เสมาคาบดาบอาคมนะครับผม เสมาคาบดาบอาคมรุ่น พยัคฆ์เอราวัณแสนล้านนะครับ พยัคฆ์เอราวัณแสนล้านนะครับผมรุ่นนี้นะครับ ก็ รุ่นเนื้อมาซีลเดิมนะครับยังไม่ได้เปิดซีลนะครับ รุ่นเนื้อมา ในซีลเดิมแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าด้านในผมจะได้เป็นเนื้ออะไรนะครับ ก็นี้เป็นยังยังไม่ได้ลุ้นนะครับเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะครับผม นะด้านซีลก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะฮะ เป็นมังกรนะครับมังกรแล้วก็ เป็นรูปมังกรนะครับแล้วก็ เลขเจ็ดแปดเก้านะฮะ เจ็ดแปดเก้าวัดวัตถุมงคลนะครับ เขียนว่าเจ็ดแปดเก้าวัตถุมงคลแล้วเรามีรูปมังกรนะครับผม นะครับ แต่มืดๆหน่อยนะ เอฟ ซี เพราะว่า ทำคลิปตอนกลางคืนนะครับ นะเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับผมแกะซีลนะครับ มาดูไปพร้อมๆกันนะครับผมจะได้เนื้ออะไรมานะครับ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูไปรายการนะครับผมรุ่นนี้นะ เสมาเสือคาบดาบอาคมนะครับผม พยัคฆ์เอราวัณแสนล้านนะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ตลับจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะฮะสวยๆตลับแบบนี้นะครับผม นะสีดำตัดกับสีทองนะครับสีดำตัดกับสีทองนะครับผม ก็ด้านหลังจะเป็นช้างเอราวัณนะครับสามเสียนนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น เสือคาบดาบนะครับผมสวยงามนะรุ่นนี้บอกเลยว่าสวยงามนะครับ มีคน ติดตามกันเช่าหากันเยอะนะครับถามหาเยอะนะแล้วก็แต่ว่าหมดแล้วนะฮะ มีคนกระแสร้อนแรงนะครับมี นักสะสมนะครับ เช่าหาเก็บไว้เยอะนะใครได้ไป หลายๆเหรียญก็ถือว่ายินดีนะครับโชคดีนะครับ ยินดีด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับรุ่น พยัคฆ์เอราวัณแสนล้านนะครับผม รายการลุ้นเนื้อในลังนะมีร้อยเหรียญนะครับ มีเนื้อเงินในลังสี่เหรียญนะครับผม มีเนื้อปากก้าลงยา ลายธงชาตินะครับมีนวะหน้ากากเงินนะครับ นวะหน้ากากเงินลงยานะครับ นวะหน้ากากเงินลงยา ขอบแดงนะครับ แล้วก็ สัตตะลงยานะครับผมเนื้อสัตตะลงยานะ เนื้อนวะหน้ากากเนื้อนวะนะครับ นวะหน้ากากเงินลงยาแดงนะครับ พิมพ์ใบเสมานะครับผม จำนวนการจัดสร้าง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับ รุ่นนี้นะครับสร้างแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับ สร้างไม่เยอะนะครับ สร้างน้อยนะครับ ราคารุ่นเนื้อก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ เองนะ ราคาออกจากวัดใหม่ๆราคานี้เลยนะครับผม แต่ว่า ถ้านานๆไปก็ราคานี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับ รุ่นนี้นะ สวยงามนะครับ ออกจากวัดนะครับ ออกจากวัดใหม่ๆก็ประมาณนี้นะ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ใครได้ไปก็ยินดีเลยนะครับผม นะการันตี เนื้อเงินในรังสี่เหรียญเลยนะ รุ่นนี้นะ ราคายกลังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ ใครที่ซื้อแบบยกลังเลยนะครับ หนึ่ง หนึ่งลังก็มีหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ก็รา ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ นะก็ถามว่า ลังหนึ่งแพงไหมนะครับ ก็ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นก็ไม่แพงนะครับผมพูดนะครับ ราคาประมาณนี้นะ ใครยกลังมานี่ได้ เก็บไว้นี่ก็ถือว่าสุดยอดนะรุ่นนี้นะเพราะเป็นรุ่นที่สวยเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันเลยนะครับผม มาดูด้านในกันเลยนะ ว่าผมจะได้เหรียญอะไรนะ แต่ว่าไม่ได้หนักมากนะครับ ด้านในนะ มาเปิดดูพร้อมๆกันนะครับผม น่า น่าจะเป็นงานซาตินนะครับ ดูแล้วนะครับ น่าจะเป็นงานซาตินนะครับ เนี่ย มีฟองน้ำนะครับผม มาดูด้านหน้าก่อนนะครับ โอ้โห ไม่ได้ น่าจะ ลงยาแดงนะ เอฟ ซี งานซาตินลงยาแดงด้วยครับ ไม่รู้ว่าทองทิพย์หรือว่าทองแดงนะครับผม มาดูนะครับ เอฟ ซี สวยเลยนะครับผม นะ สวยเลยนะครับ เป็น ใบพิมพ์เสมานะครับผม เสือคาบ เสือคาบดาบนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ พิมพ์พุทธซ้อนนะครับ พิมพ์พุทธซ้อนนะครับผม เป็นพิมพ์พุทธซ้อนนะครับ หลวงพ่อพัด หลวงพ่อเดิมนะ เนื้ออะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อาจจะอันนี้หน่อยนะ ซีมืดๆหน่อยนะครับผม ด้านหน้านะครับประมาณนี้นะครับ พิมพ์พุทธซ้อนนะครับสวยงามอุ้ยตอกเก้ารอบเลย เอฟ ซี นะฮะ ผมได้ตอกเก้ารอบมานะครับผม โอ้โหสุดครับ เอามาลุ้นเนื้อเองนี่โชคดีนะครับ นะฮะถ้าเอามาเปิดลุ้นเนื้อเองนี่โชคดีนะครับผมไม่ดวงนะครับอยู่ที่ดวงนะ ผมได้ตอกเก้ารอบเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ น่าจะเป็นอัปปาก้าซาตินนะครับดูแล้วนะ นะดูแล้วน่าจะเป็นอัปปาก้าซาตินนะครับ เอฟ ซี นะ โอ้สวยงามเลยครับนะ ลงยาลงอ่าขอบแดงนะครับลงยาขอบแดงลงยาซุ้มเขียวนะครับผม นะตอกเก้ารอบด้วยนะครับ ตอกเก้ารอบด้วยนะครับ นะครับสวยงามนะครับ เสือคาบดาบอาอาคมนะครับผม ครับมาดูครับ มาดูความสวยงามนะครับ มืดหน่อยนะครับไม่ได้ทำคลิปตอนกลางวันนะขออภัยด้วยนะครับพี่นะ นี่ครับสวยงามนะครับอืม เหรียญนี่สวยมากนะครับคมมากนะฮะ นี่ครับ โชคดีนะรุ่นได้รุ่นนี้นะ สวยงามนะครับขอบกระนงกระหนกนะครับสวยงามนะ ตอกเก้ารอบนะครับผม ไม่ได้ตอกเก้ารอบทุกเหรียญนะครับ ใครโชคดีก็ได้ไปนะครับแบบนี้นะ เป็นเหรียญแรกนะที่ได้นะตอกเก้ารอบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับผมมาดูด้านหลังกันนะครับ อืม เป็นเหรียญ นะครับเอราวัณนะครับช้างสามเสียนนะครับสวยงามนะครับรุ่นนี้ คนนิยมตามหากันเยอะนะครับรุ่นนี้นะบอกเลยว่าคนตามหากันเยอะนะ ยังตอนนี้ยังหามหากันอยู่เลยนะครับเห็นกระแสร้อนแรงนะครับรุ่นนี้ นะงามครับ ต้องใช้คำว่างามครับสวยงามระดับโลกเลยครับรุ่นนี้นะ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยงามระดับโลกเลยนะ เนี่ยเอกขราเลขยันครับจัดเต็มนะครับ ต่อโค้ดดาวกระจายด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูเลขโค้ดกันนะครับเลขโค้ดอยู่ไหนนะฮะ ยังไม่เห็นเลขโค้ดเลยครับ เอฟ ซี นะยังไม่เห็นเลขโค้ดเลยนะ เลขโค้ดอ่าเลขโค้ดสามสองหลักนะครับ เลขโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับสองหลักนะครับผม โอ้เลขโค้ดสองหลักด้วยนะครับอะไรครับสาม นะครับ สามสิบหรือเปล่าครับสามศูนย์นะครับผมโอ้โห เลขโค้ดสามศูนย์นะครับ สวยงามนะครับผมเลขโค้ด เลขโค้ดสามสิบนะครับ สวยงามมากครับรุ่นนี้นะ ช้างเอราวัณนะครับ เสมาเสือคาบดาบอาคมนะครับ หลังพยัคฆ์เอราวัณแสนล้านนะครับผม สวยงามครับนะ ดูแล้วน่าจะเป็น นี่จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ อัปปาก้าซาตินนะครับ ในไหนซีนก็แตกแล้ว เอฟ ซี นะเอาออกมาดูดีกว่านะครับอนุญาตออกเอาออกมาดูดีกว่านะครับผม นี่เห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับนี่ครับเหรียญนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับผม โอ้เหรียญนี่สุดยอดครับสุดยอดความสวยงามครับนะยันข้างบนนะครับ นี่ข้างบนนี่เขียนว่า พยัคฆ์เอราวัณแสนล้านนะครับ เนี่ยมียันด้วยนะครับยันพุทธซอสนะ จัดเต็มนะครับเลขอักขระเลขยันนะ สวยงามนะครับรุ่นนี้ครับนะ สวยงามครับ อืม สุดครับสุดนะท่วมนะครับท่วมเลยนะ ได้เหรียญนี้นี่ท่วมเลยนะครับผมดูครับนะโอ้โห ดูงานแบบขลังๆเลยนะครับดูแบบคลาสสิกนะครับ ดูครับนะ คือลงยาขอบแดงนะลงยาลงยาซุ้มด้านบนน้ำเงินน้ำเขียวนะครับ แดงเขียวนะครับผม สวยงามนะครับดูแบบคลาสสิกนะครับ เป็นเหรียญที่ดูเข้มขลังนะครับ ลงยาลงยาซาตินแบบนี้นะครับ แล้วก็ สวยงามครับดูชัดเจนนะครับงานซาตินนะต่อเก้ารอบด้วยนะครับ นะที่สำคัญนี่ต่อเก้ารอบด้วยนะครับผม นะ อยากให้ดูไป แบบนี้นะครับสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ดูความสวยงามนะครับ เอฟ ซี นะ รุ่นนี้นะต้องมีกระแสร้อนแรงนะครับแน่นอนนะครับขนาด จัดสร้างมา เพิ่งออกจากวัดนะครับ ยังยังถามหากันเยอะเลยครับนะผมก็เสียดายไม่ได้ เช่าบูชามาหลายเหรียญนะครับเพราะรุ่นนี้สวยมากนะฮะ นะด้านหน้าด้านหลังเหรียญก็สวยนะครับมีขอบประมาณนี้นะครับผม ขอบเหรียญนะ เหรียญกำลังสวยเลยครับนะ นี่ครับ พยัคฆ์เอราวัณแสนล้านนะครับผมนะ ด้านหน้าเป็นเสือคาบดาบอาคมนะฮะ เนี่ยแล้วก็ด้านบนหัวหัวของเสือนะครับสังเกตดูจะเป็น จะมี มียันด้วยนะครับผมนะ นะเสือคาบดาบอาคมนะครับ ดูเสือครับดูใบหน้าเสือนะดุดันนะครับ ดูดุดันมากนะครับผม ดูแบบอย่างโหดเลยนะ คาบดาบอาคมด้วยนะครับ สวยงามนะครับ เอฟ ซี สวยงามมากนะเหรียญนี้นะ สุดนะครับ ต้องใช้คำว่า ท่วมเลยนะครับผมเหรียญนี้นะ สวยงามมากนะ นะครับ ใครชอบนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมนะ ช่วยฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ นะ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะฝากไว้นะครับกับรุ่นนี้นะครับ เสมาเสือคาบดาบอาคมนะครับผมพยัคฆ์เอราวัณแสนล้านนะครับ รุ่นพยัคฆ์เอราวัณแสนล้านนะครับ ชื่อรุ่นนี่สุดนะครับชื่อชื่อรุ่นก็สุดยอดเลยนะฮะพยัคฆ์เอราวัณแสนล้านนะครับผม โอ้โหรุ่นนี้นะ ต้องมีจัดสร้างอีกนะครับผมสวยงามอย่างนี้นะ พิมพ์ใบเสมานะครับ สวยจริงๆครับนะสวยจริงๆนะ สุดนะครับสุดยอดนะ งานสวยงามนะครับ ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี นะครับ นะขอบคุณมากนะครับที่ ช่วย ดูคลิปนะครับกดติดตามนะครับผม เป็นกำลังใจมาทุกคลิปนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม ต่อกันอีกแป๊บหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะฮะมาทำคลิปต่ออีกนิดนึงนะครับผมพอดีว่า เมื่อกี้ไม่มั่นใจนะครับใน รายการนะครับใบรายการก็เลยเข้าไปดูนะครับ เข้าไปดูใบรายการนะครับผม นะเป็นรุ่นนี้นะเป็นรายการที่ หกจุดสี่ศูนย์ นะครับรายการที่ หกจุดสี่ศูนย์ นะครับ ก็ เป็น เนื้อทองทิพย์นะครับ เอฟ ซี ไม่ใช่เนื้ออัลปาก้านะครับเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ เนื้อทองทิพย์ซาตินตอกแปดตอกโค้ดแปดรอบนะครับก็คือ โค้ดนี่เป็นโค้ดเลขแปดนะครับผม โค้ดนี่เป็นโค้ดเลขแปดนะครับ นะโค้ดเลขแปดนะครับแต่ นะครับโค้ดตอกโค้ดแปดรอบนะครับแต่ แต่ตอก อ่า เลขแปดเก้าเก้าตัวนะครับนะ เลขแปดเก้าตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับคือตอกโค้ดแปดรอบนะครับแต่เก้าตัวนะครับผม นะลงยาสองสีนะครับแดงเขียวนะครับผมนะ รุ่นนี้สร้างสามร้อยสามสิบสามเหรียญนะครับ รุ่นนี้สร้างสามร้อยสามสิบสามเหรียญนะครับผมนะเป็นเนื้อทองทิพย์ ซาตินนะครับผม เอฟ ซี นะตอกโค้ดแปดรอบนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับผมนะใบรายการนะครับ ใบรายการนะครับเข้าไปดูเมื่อเมื่อกี้นะฮะ ขอขอแก้คำพูดนะครับเมื่อกี้นะฮะ นะสรุปแล้วเป็น เนื้อทองทิพย์นะครับตอกโค้ด ตอกโค้ดแปดรอบนะครับลงยา สองสีนะครับแดงเขียวนะครับผมประมาณนี้นะครับผมนะ